ต้องบอกว่าเรื่องนี้ มันกลายเป็นพื้นที่ ปล่อยของ สำหรับนักแสดงมิวสิคัลเก่งๆ หลายๆคน มาอยู่ในบนเวทีเดียวกัน แล้วแต่ละคนมี moment ให้ตัวเองได้ปล่อยของแบบเต็มที่มากๆเลย
รักแท้แม้วันที่วุ่นวายไม่มีวันนี้เราไปได้
เราอยากเน้น comedy เราเอาคนที่สนุก
มองกล้องนะครับ 1 2 3
ตลก
พยายามจะแอบ ต้องครางดังเมียว
แล้วก็ร้องเพลงดี
ผมโชคดีมากนะที่ผมได้นักแสดงที่ดีมากๆทุกคนมีความสามารถที่เปี่ยมล้นมาก
ฉันจะยังไว้ใจเชื่อใจต่อไป ได้ไหม
ฉันจะกุมมืออยู่ทุกนาที
งานวันวิวาห์ฉันรู้ไม่ช้าจะได้
คุณจะได้รับรู้ถึงความสนุกความตลก
แม่นน่ะ
ความซาบซึ้งและพลัง
นั่นแหละคือฝันร้าย
ในการที่แบบจะพาเราไปในคืนหนึ่งคืนในงานแต่งงานว่ามันโอ้โหมันจะไปได้ขนาดไหน
Oops, thank you หล่อน
เราต้องเรียนรู้รักด้วยกันไปถึงวันสุดท้ายเราต้องเรียนรู้กันและกันทั้งดีและร้ายเธอกับฉัน
ดันอย่างเดียว
เรา จะ ผ่านมันไป
ไม่เคยได้ยินเลย เล่นใหญ่รัชดาลัย